โปรช็อปสัปดาห์นี้ครับผมอยู่ที่ Aquila Golf and Country Club นะครับ ในมือผมคือ Titleist AVX ปี 2022 ตัวใหม่ล่าสุดเลย ซึ่งต้องบอกว่าครั้งแล้วโปรตูนได้ไปลองรีวิวมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าผมอะอยากมาลองรีวิวในสนามที่ลมแรงแรง ในกรุงเทพสนามแบบนี้ไม่มีครับ ลมแรงแค่ไหนครับ ลองคิดดูครับ อยู่ติดทะเลอันดามันขนาดนี้ครับ AVX รุ่นใหม่ จะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ว่าคุณสมบัติเบื้องต้นครับ เดี๋ยวค่อยพูดถึงลูกกอล์ฟนะ เขาบอกว่า longer distance longer distance increase side spin นะครับ spin เพิ่มขึ้นทั้งในแนวราบหรือว่าแนวด้านข้างนะครับ softer feel เพราะฉะนั้นการ impact ลูก การตีลูกน่าจะนุ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ very low long game and iron spin เพราะฉะนั้น long game ก็คือช็อตจาก tee off ไปก็น่าจะไกล แล้วก็เกมก็จะมี spin อยู่ดีนะครับ เรื่องของ short game เพราะฉะนั้นดูแล้วเหมือนกับเป็นลูกกอล์ฟที่ ครบวงจรมากทั้งตีไกล จะตีเหล็กสั้นก็หยุดอีก แต่ลมอ่ะเขาไม่ได้บอกอ่ะในข้างกล่องไม่มีลมบอกเลยว่าเจอลมจะเป็นยังไงวันนี้มาลองดูครับ แต่ว่าดู dimple ครับนี่ครับ dimple เปลี่ยนแปลงมาจากของ Titleist แบบปกติของเขานะครับ dimple ไม่เหมือน Titleist เลย ผิวนี่จริงๆต้องบอกใกล้เคียงกับ Pro V1 มากกว่ารุ่นที่แล้วด้วยนะครับ นี่คือความรู้สึกของการสัมผัสนะ แต่ลูกตีไปเป็นไงยังไม่รู้ลองดูครับในสภาพอากาศลมแรงแบบนี้ฮะ ช็อต driver ช็อตแรกครับ ตีเข้าหาลมเต็มๆเพราะลมทวนเต็มๆเลย เท่าที่เห็นด้วยตานะที่เห็นด้วยตาคือลูกค่อนข้างตกเร็วอยู่เหมือนกันครับ แต่ลองไปดูว่ามันจะตกเร็ว แล้วยัง carry อยู่ไหม ไปดูกันฮะ ช็อตที่2นะครับผมจะลองตีด้วยเหล็กยาวดูแต่ช็อตแรกที่ตีมาวิถีลูกบอลดูตกเร็วนิดนึงเพราะว่าเหมือนกับโดนลมเต็มๆนะครับลูกค่อนข้างมุดลงแล้วก็ ระยะอาจจะหายเล็กน้อยอาจจะเป็นเรื่องของลมนะครับแต่ว่าลองตีเหล็กยาวดูก่อนว่าจะเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวจะไปลองตีเวจอีกครั้งหนึ่งตรงช็อตที่3นะครับ เหล็กยาวดีครับเหล็กยาวตีแน่นดีครับแน่นตามปกติเลยแต่ว่า ลองมาดูเวจอีกครั้งนึงแล้วกันเดี๋ยวเราไปสรุปบนกรีนแล้วกันนะครับว่าตี3ช็อต3รูปแบบเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปสรุปบนกรีนครับ ก็อันนี้กัดเต็มๆเลยครับ ลองไปดูครับ ผมมองว่าถอยมาเยอะอะเป็นคันธงเหมือนกันนะ ตรง slope ด้วย แต่ผิวรู้เป็นไงบ้างแต่ผมบอกเลยเมื่อกี้กัดแบบ เต็มเครื่องครับผม นี่คือความยาว ของในหอดลูกเมื่อกี้ที่เราตีกัดไปนะครับ นี่ฮะ ประมาณคันธงกว่าๆที่ถอยหลังกลับมาเมื่อสักครู่นะครับ อาจจะเป็นเพราะ slope ด้วย control ผมว่าเหล็กสั้นโดยเฉพาะ wedge นี่ผมชอบ feeling มาก ๆ เลยนะครับ และ control ได้ดีมาก ๆ เลย ยังสงสัยเรื่องของ short drive อยู่ เดี๋ยวขออีกสักหลุมนะสักหลุมนึงนะ เนี่ยถ้าสังเกตช็อตเมื่อกี้นะครับ พอหลังจาก putt เสร็จแล้วก็จะเห็นรอย ถลอกตรงนี้ที่เวชกัดเยอะๆเมื่อกี้ ตอนแรกเข้าใจว่าจะเป็นรอยเยอะกว่านี้นะครับ แต่นี่เป็นแค่นิดเดียวผิวมากๆเลยค่อนข้างจะ โอเคเลย ไม่ค่อยพังเลยครับ ขออีกครั้งครับกับ short driver ครับ เมื่อสักครู่นี้ตีเข้าหาลมเต็มๆลูกลงเร็วมากๆ เร็วกว่าลูกกอล์ฟปกติเลยแหละแต่ว่าลองอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเนี่ยกลายเป็นหลุมที่ตามลมแล้วแต่พอตามลมจะเป็นไงครับเดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งไปสุดอีกที AVX 2022 ครับ ก็อย่างที่เขาบอกครับ ความรู้สึกทุกอย่างมันก็รู้สึกนุ่มจริงๆ เวลาตีเหล็กหรือว่า wedge โดยเฉพาะ wedge รู้สึกมากๆมันนุ่มมากนะครับ แล้วก็คาดว่าจากความรู้สึกนะ มันต้องพังพินาศแน่นอน แต่ว่า อย่างที่บอกครับรอย scratch น้อยมากๆ ผิวหนังโอเคเลยครับ urethane อันนี้ dimple อาจจะแปลกตาไปเล็กน้อย แต่ว่าการแหวกอากาศของเหล็กกับ wedge ผมว่าทำได้ดี แต่ driver อาจจะความรู้สึกแค่ของผมนะครับ เวลาตีเข้าหาลมลูกอาจจะตกเร็วไปนิดนึง แต่ว่าครั้งนี้พอลองอีกครั้งในหลุม 18 ตีลูกตามลมนี่ลอย carry ไกลเลยครับผมว่า happy สำหรับนักกอล์ฟที่ต้องการเล่นลูก control ในลักษณะของการเล่น shape shot นะครับ น่าจะดีมาก ถ้าเรื่องของระยะบางที ผมอยากให้ทุกคนได้ลองครับ ลองแล้วก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยว่าเวลาทุกคนตีเข้าหาลมแล้วโดนลมแรงๆแล้วเนี่ยลูกกอล์ฟ flight ball เป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าตามลมเมื่อไหร่ carry high ครับลูกนี้ครับ AVX 2022 เจ๋งมากลองดู